เจาะลึกดวงชะตาท่านที่เกิดในวันเสาร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจาะลงไปให้ลึก ชี้ลงไปให้ชัด ว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์ในปี หกเก้า นี้จะเป็นอย่างไร ละเอียดครบถ้วนทุกแง่มุม พร้อมแล้วยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปคอนเฟิร์มกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากท่านพิมพ์คอมเมนต์มงคลแก่ตัวเองว่าปี หกเก้า อยากได้อะไร ปี หกเก้า อยากสำเร็จอะไร ปี หกเก้า อยากอุปสรรคอะไรที่มีผ่านพ้นไปนะครับ พิมพ์ไปเลย ขอให้ท่านใดที่พิมพ์บอกเล่าเรื่องราวของท่านขอให้ทุกอย่างสมความปรารถนาสมหวังทุกประการครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ นี่คือคำทำนายของท่านในปี หกเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่าคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่จริงจังจริงใจกับชีวิตทำอะไรเนี่ยก็เรียกได้ว่าบางทีใครทำให้เจ็บก็จำยากจะลืมนะบางทียึดติดกับอดีตย้ำคิดย้ำทำไปหน่อยนะครับคนวันเสาร์เป็นคนที่เหนื่อยมีภาระรับผิดชอบสูงเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างแต่ก็ทำด้วยความเต็มใจนะถึงแม้จะรู้ว่ามันต้องเหนื่อยยากแต่ก็พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้แก่คนอื่นตลอดเวลานะครับเรื่องเงินเรื่องทองต้องระมัดระวังเรื่องการถูกเอาเปรียบในชีวิตเนี่ยที่ผ่านมาต้องเดือดร้อนต้องรับใช้หนี้แทนคนอื่นเพราะความใจใหญ่ของตนเองนะครับแล้วก็เชื่อใจคนอื่นมากเกินไปว่าเขาจะซื่อสัตย์เพราะนั้นคนวันเสาร์ครับไม่ควรทำอะไรตามใจคนอื่นโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองต้องระวังให้มากมีโอกาสจะเป็นหนี้โดยที่ตัวเองไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ไม่เคยได้ใช้เงินนั้นเลยนะอยู่ดีๆก็มีปัญหา แต่ถ้าถามว่าจะแก้อย่างไรตรงนี้แก้ฮวงจุ้ยนิดหนึ่ง คุณลองไปดูที่ส้วมท่อระบายน้ำภายในบ้านคุณเนี่ยมันมีปัญหารั่วซึม หรือว่าหลังคาบ้านคุณมีรอยรั่วต้องซ่อมแซมแก้ไขให้ดีตรงจุดนี้จึงจะหมดปัญหานะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับโดยพื้นฐานดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ลักษณะของวันเสาร์จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นนักสู้ชอบเดินทางอดีตของคนวันเสาร์ครับเป็นชีวิตที่ค่อนข้างดิ้นรนและต่อสู้นะครับเหนื่อยกายเหนื่อยใจเพื่อคนที่รักนะครับทำได้ทุกอย่าง ตรงจุดนี้ปัจจุบันคนวันเสาร์ประสบความสำเร็จหลังจากที่ต่อสู้มานานคนรอบข้างแสดงความยินดีในความมุมานะของคุณแน่นอนอนาคตวันเสาร์นะครับ คนวันเสาร์จะมีโอกาสเป็นผู้นำในหน้าที่การงานก็ระดับแถวหน้าเลยนะครับบั้นปลายชีวิตครับ มีโอกาสที่จะได้รับการสรรเสริญยกย่องแล้วก็สิ่งที่คุณทำไว้เหน็ดเหนื่อยในขณะที่คุณยังเป็นหนุ่มสาวจะส่งผลให้บั้นปลายของคุณนั้นไม่ลำบากจริงๆเลยนะครับในเรื่องของความรักอาจจะต้องผิดหวัง สองถึงสาม ครั้งรักแรกผิดหวังหรือมีคู่ก็ไปไปมาๆไม่ค่อยอยู่ด้วยกันหรือว่ามีคู่ก็มักจะมีปากเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยด้วยความคิดด้วยวาจาที่มันไม่ค่อยลงรอยกันแต่แนะนำนะครับว่าอย่าพูดจาในลักษณะคำพูดที่เสียดแทงหัวใจ ทำร้ายกันมิฉะนั้นเนี่ยจะมีปัญหาอย่างหนักหน่วงได้เลยตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับคนวันเสาร์บทจะขึ้นขึ้นสูงมากขึ้นปี๊ดเลยแต่บทจะตกบางทีตกไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์สังเกตในช่วงชีวิตคุณที่ผ่านมามีครับบางจังหวะที่อยู่ดีก็รวยมากๆเลยแล้วก็อยู่ดีก็มีเหตุให้หมดเงินหมดทองมีปัญหาเลยเพราะงั้นครับสิ่งที่เตือนคนวันเสาร์คืออย่าประมาทอย่าเลินเล่ออย่าโลภ ใครมาชักชวนไปทำอะไรรวยเร็วอะไรเร็วเนี่ยเรามัดระวังไว้ก่อนคิดในแง่ลบไว้ก่อนเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเพราะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังจิตใจคนที่เกิดวันเสาร์ครับเป็นคนที่มีกำลังและมีแรงใจดีเป็นคนที่ทำอะไรตั้งใจทำสุดๆครับแต่ต้องได้กำลังใจเพราะใครมาติติงนิดเดียวท้อง่ายหมดกำลังใจเลยแต่การงานของวันเสาร์ครับโดยมากจะประสบความสำเร็จเนื่องมาจากการดิ้นรนการทะเยอทะยานที่ดีสรุปคนวันเสาร์โดยพื้นฐานเป็นคนฉลาดรู้จักวางแผนว่าจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังจึงไม่ค่อยพลาดนะครับบางทีคุณอาจจะคิดว่าโอ้ยแหมฉันเองก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจเหลือเกินแต่ต้องบอกเลยทุกอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดคิดสุขก็สุขครับคิดทุกข์ก็ทุกข์ไปตามความคิดตรงนี้ต้องระมัดระวังสำหรับในปีใหม่นี้นะครับกำไลกฤษคอนเฟิร์มของผมเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยได้อัญเชิญพระคาถาสิบเอ็ดบทมาสลักใส่ไว้ในกำไลของผมนะฮะเสมือนท่านพกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ติดตัวที่สำคัญยังใส่สลักสิบสองราศีพลิกดวงลงไปในนั้นด้วยนะครับออกแบบสวยหรูครับทำจากสเตนเลสสตีลไม่ลอกไม่ดำที่สำคัญเลยตรงจุดนี้เป็น free size ใส่ทุกขนาดด้วยนะครับวิธีการสั่งซื้อง่ายมากครับเพียงท่านกดส่งข้อความหาผมเลยนะครับนี่ฮะผมส่งข้อความอยู่นะฮะกดส่งทักมาเลยครับว่าต้องการบูชากำไลนะครับทักเข้ามาเลยตรงนี้นะฮะหรือพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับพิมพ์เลยนะฮะสนใจในคอมเมนต์แต่ที่แน่ๆส่งข้อความมาถึงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับเอาล่ะครับคนวันเสาร์จริงๆพื้นฐานเป็นคนพูดตรงพูดแรงจนหลายคนเข้าใจผิดเพราะนั้นปรับปรุงตรงนี้และชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนแต่บางคนบอกว่าเอ๊ะคนวันเสาร์เนี่ยปากแข็งและใจล่ะอ๋อใจอ่อนครับเป็นคนปากแข็งใจอ่อนนี่คือลักษณะของคนวันเสาร์เลยบางทีเนี่ยปากแข็งไม่ให้ไม่ให้ด่าว่าครับแต่พอมาโอ้ยบีบน้ำตาร้องไห้นิดนึงแล้วโอ้ยคนวันเสาร์นี่ใจอ่อนกับขี้ผึ้งลนไฟเลยครับแต่หลักฐานวาสนาบารมีที่สะสมมาในอดีตคนวันเสาร์เนี่ยทำให้มีหลักฐานมั่นคงตรงนี้ไม่ต้องกลัวชัดเจนนะครับเรื่องการเงินหลายครั้งล้มหลายครั้งมีปัญหาหลายครั้งเหมือนเอาตัวไม่รอดแต่มีคนช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังตลอดเลยบุตรเนี่ยนะครับอาจจะดูดื้อดึงแต่จริงเขาเชื่อคุณแล้วเขาเป็นอภิชาติบุตรเขาจะดูแลคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ศัตรูของคุณเนี่ยจะเกิดจากเรื่องของคำพูดและก็ถูกใส่ร้ายด้านการเงินตรงนี้ต้องระวังนะครับในปีหกเก้าครับมันจะมีสิ่งของบางอย่างที่คุณอยากได้เป็นของมีค่าถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จครับถ้าเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อยากขายอยากได้มีโอกาสพี่น้องนะครับในปีนี้ดีและมีโอกาสที่จะได้มรดกหรือว่า การเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่เนี่ยจะดีขึ้นแต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือการใช้จ่ายการเงินครับคุณเนี่ยใช้จ่ายมือเติบหรือว่าเอาเงินไปลงทุนอะไรที่มันไม่ก่อเกิดประโยชน์หรือคิดว่ามันจะรวยแหละครับแต่สุดท้ายมันอาจจะเป็นตรงกันข้ามตรงนี้ต้องระวังหุ้นส่วนช่วงนี้อาจจะพึ่งพาไม่ค่อยได้แล้วก็ยังมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณโดยเฉพาะเพศตรงข้ามหรือว่าเพศเดียวกันแต่เป็นคนอายุน้อยกว่า นะครับแต่ปัญหาทั้งหมดครับคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้และก็คนที่เป็นหนี้สินอยู่ก็จะหมดหนี้หมดสินมีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือในวินาทีสุดท้ายเป็นโรคร้ายก็จะหายจากโรคร้ายแต่ขอให้ปฏิบัติธรรมแล้วก็อย่ากินอาหารหวานอาหารเค็มมากๆพยายามไดเอทแล้วตรงนี้มันก็จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นด้วยนะครับนี่คือดวงชะตาโดยรวมและวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์ในปีหกเก้าครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขสมหวังสมดังปรารถนารวยรวยรวยตลอดกาลจากใจจริงkritconfirmครับ